คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน พี จี นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมต้นมะม่วงล่วงหน้าบ้านอีกแล้วนะครับเออก็โอเควันนี้นะครับไม่พูดเยอะนะเล่นตามคำขอบางดอนนะแต่บางดอนก็ขอเกมอะไรมานะกิเลนแต่ผมไม่เล่นนะครับกิเลนเดี๋ยวจะไปทำแล้วกัน <laughs> อ่ะโอเคนะครับมากินต้นไม้ก่อนแล้วกันนะครับวัยรุ่นนะอ่ะโอเคเออกะว่าจะไปกิเลนสักหน่อยนะครับไม่เอาดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยไปนะครับนะเออโอเครู้เรื่องนะครับมาก็เกมนี้นะครับผมก็จะมาขอซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเคนะครับไป bet สักสิบดีไหมเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบถ้าไป bet สามสิบ สองพันกว่านะครับก็อ่ะไป bet เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบไปก่อนแล้วกันนะครับวัยรุ่นนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับนะตามคำขอบางดอนนะคลิปนี้นะเออแต่บางบางดอนก็ขอเกมกิเลนนะครับอ่ะโอเคนะครับผมมาดูกันเลยนะครับก็เกมนี้นะครับก็คือว่าหมุนไม่จำกัดนะแต่ห้ามว่าวเกินสามรอบนะครับถ้าว่าวเกินสามรอบก็คือจบนะครับนะสำหรับเกมนี้เออรู้เรื่องอ่ะโอเคนะครับจังหวะนี้ก็เป็นซองสีทองมานะครับมันก็จะแจกทุกรอบคอมโบเลยนะครับนะวัยรุ่นอ่ะโอเคทำยังไงก็ได้นะครับไม่ว่าวเกินสามรอบมันก็หมุนอย่างนี้เรื่อยๆไปนะครับก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับของค่าย พี จี นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนะเอออ่ะโอเคนะครับใครอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับตอนนี้ผมมีกลุ่มไลน์แล้วนะใครอยากเข้าก็ติดต่อบางดอนได้เลยนะครับใครหาบางดอนไม่เจอก็ดูในคอมเมนต์ผมได้นะครับนะเขาคอมเมนต์ทุกคลิปนะครับ <laughs> อ่ะโอเคโอ้โหถ้ามาว่าวอีกรอบนึงนี่คือจบเลยนะวัยรุ่นโอ้โหหยุดเออเกือบกิดไปแล้วไหมล่ะ เออ มาวะวัยรุ่น ก็ต้องคูณประมาณหกสิบนะ ถึงจะไม่โดนนะครับ ตอนนี้ไม่น่าจะถึงนะ ต้องการซองสีเหลือง หยุด เออ ซองสีแดงมานะครับ ถ้าเป็นซองสีแดงนะครับ สามซองนะครับ ก็จะเป็นซองสีเหลืองหนึ่งซองนะครับวัยรุ่น อ่ะ โอเค โอ้โห สวยงามครับผม อุ้ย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  โอ้โห เลยหมดนะครับ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวไม้ต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่โดนนะ เราจะซื้อเบสสองพันกว่าไปเลยนะครับผม เออ รู้เรื่องนะครับนะ เรียบร้อย มาอีกเว้ย เออ เต็มการาเบลนะครับ มา เป็นซองสีทองนะครับ จังหวะนี้ เออ ใครจะเลือกสีอะไรก็ได้นะแต่ซองจะเหลืองนะครับ เออ เต็มการาเบลเหมือนกันนะครับผม อ่า มาวะ โอเคนะครับ เต็มสูบวัยรุ่นเอ้ย โอ้โหเลยนะครับ สีเหลืองเลย สีทองเลย โอ้โห อ่ะ โอเคนะครับ ก็จะแจกทุกรอบคอมโบนะครับ ต้องการอย่าเพิ่งหยุดอ่ะ อย่าเพิ่งหยุดว่าวนะครับ <laughs> เออ ไหลไปครับผม ไหลไปครับ อืม เต็มคาราเบลเตอร์หวานเจี๊ยบนะครับ คลิปนี้น่าจะได้นะ ว้าวเกินสามรอบนี่คือจบเลยนะวัยรุ่นนะ เออ อ่ะ โอเคนะครับ โอ้โห ว้าวจนได้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ จบมาที่ สามพันหกสิบ นะครับ <coughs> เต็มการาเบลนะครับ ผมวัยรุ่นอ่ะไป เบสสามสิบนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับผมวัยรุ่น เออ โอ้โห เฮ้ย อย่านะ <laughs> โอ้โห เสียวเลยนะครับวัยรุ่น โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ เออ มาซะเสียวไส้เลยนะครับผม <laughs> โอ้โห เกือบขิดนะครับนะวัยรุ่นนะ เออ โอ้โห โอ้โห รอบนี้มันเป็นยังไงวะเนี่ย แปลกๆนะครับ <laughs> โอ้โห โดนอีกแล้ว โอ้โห ไม้นี้โดนจนได้นะครับ อ่ะไป ซ้ำไปอีกไม้หนึ่งนะครับ <coughs> ก็ไม่พูดเยอะนะครับ เจ็บคอนะครับไปรุ่นนะ เออ ก็อย่าลืมนะ ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ โอ้โห โดนอีกแล้วเนี่ย โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะ ขอสวยๆนะ คลิปนี้นะ <coughs> เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะโดนอีกแล้วนะ โอ้หัวจะปวดนะครับ หยุด เออ โอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับผม <laughs> ขอซองสีแดงหรือสีซองหน่อย ขอซอง ซอง โอ้โห ทำยังไงก็ได้นะครับ คืออย่าว่าวเกินสามรอบนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เออ ยาวไปครับผม ไหลไป ไหลไป แจกไปนะครับนะ หยุด หยุด เออ สวยครับ มา ขอร้องอย่าว่าวเกินนะครับ อย่าว่าวเกินสามรอบนะครับนะ อ่ะ โอเคมา โอ้โห สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หยุด โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ถ้าไม้นี้โดนอีกนะครับ ก็คือจบเลยนะ เออสวยครับ มันต้องมาประมาณนี้วัยรุ่นเอ้ยเออคือมาว่ะ โอ้ยรอดดุดวิดนะครับน่าจะไม่โดนนะ เพราะว่ามีคูณยี่สิบ อย่างน้อยๆคือมีคูณยี่สิบแน่นะครับ สามสี่ตัวนะ เออโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับผมวัยรุ่นมันต้องเต็มกาลาบิลนะครับ วันนี้เหมือนจะตึงๆด้วยนะครับ <laughs> หยุดเออคือมาเว้ยเฮ้ย ขอคูณสักสามร้อยมา ตอนนี้ก็ประมาณร้อยกว่านะครับ ร้อยห้าสิบประมาณนะ อ่าหมุนไปครับผมหมุนไปติ้ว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 นะครับนะ ก็อย่าลืมนะใครดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งหยุดนะซาร่า หมุนไปหมุนไปอย่าเพิ่งหยุดขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบเดียวรอบเดียว โอ้โหบักปอบเอ้ย เท่าไหร่วะเนี่ย ประมาณสองร้อยกว่า โอ้ยเกือบสามร้อยเนี่ย ป๊าดเต็มกาลาเบลอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะไม่พูดเยอะวัยรุ่นแปะปะหน้า เออ ก็โอเครู้เรื่องนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวไปจัดเกมบังดอนเออบังดอนกิเลนนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผมจุกกลูหวานเจี๊ยบเออ